สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้นะคะ เอิญจะมาแนะนำตัวรถนะคะที่เป็นที่ต้องการในท้องตลาดมากๆเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะ เป็น Toyota Fortuner Legender นะคะสำหรับตอนนี้นะคะที่เพชรยนต์มีเป็นเครื่อง 2.8 ลูกค้าที่กำลังมองหาตัวรถนะคะ สีขาวตัดสีดำนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆนะคะ ต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับตัวรถที่บริษัทเพชรยนต์ ซึ่งตอนนี้นะคะมีรถเข้ามาในสต็อกนะคะ เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับ Toyota Fortuner Legender เป็นรถที่หายากด้วยนะคะ แต่ว่าเพชรยนต์ก็มีให้ลูกค้าได้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนใหญ่รถที่เพชรยนต์นะคะ ถ้าเป็นรุ่น นี้บอกเลยว่าเป็นรถที่เป็น demo นะคะ เป็นรถที่ตั้งโชว์นะคะ ในโชว์รูมต่างๆนะคะ ไม่ใช่รถ test drive นะ แต่ว่าถ้าถามว่า test drive เรามีไหมนะคะ คาดว่ามีนะคะ เพราะว่าตรงนี้จะมีเลขไมล์ตั้งแต่ 200 1,000 มีเลขไมล์ประมาณนี้เลยนะ ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันสภาพสวยๆ กิฟแบบนี้แนะนำเลย มากันที่คันแรกคันนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ 2.8 ลูกค้าที่ได้ไปนะคะ ใช้งานได้นะคะ หลายปีเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี 2020 ลูกค้าค่ะ เป็นรถที่หายากด้วยนะ แต่ว่าเราก็มีนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 1,670,000 บาทเท่านั้นนะคะ เริ่มต้นนะคะ ออกรถนะ ยอดจัดไฟแนนซ์นะคะ เคยถามมานะคะ ยอดจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้เยอะด้วยนะคะสำหรับตัวรถ Toyota Fortuner Legender คันนี้นะคะ ดูเป็นซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหา เราก็มีเช่นเดียวกัน รอบๆคันของคันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวไฟนะคะ นี่ คันนี้นะ ไฟไม่เหมือนใครหล่อมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ 2 จุด สำหรับคันนี้นะ มีในส่วนของตัว นี้เลยที่เป็นตัวรัศมีนะคะ รัศมีรอบคันของตัวรถนะคะ มีกระจังหน้าให้เป็นเหมือนรางผึ้งนะ แต่ว่าการออกแบบดีไซน์นะคะ จะไม่เหมือนตัวเดิมแล้ว ตัวนี้นะคะ ทะเบียน 2 ขอไข่ดชดา 6720 เป็นป้ายกรุงเทพเลยนะ นี่มีกล้องหน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะคะสำหรับตัวกล้องนะคะ ก็จะมีให้รอบคันของตัวรถเลย มากันที่ตัวยางรถกันบ้างนะคะ แม็กของตัวรถนะคะ เป็นแม็กเดิมแท้นะคะ จากโรงงานหัวน็อตนะคะ เป็น 6 รูนะคะ แบบนี้เลย แม็กเป็น two-tone นะคะ มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ที่ได้เป็นปี 2020 ตัวยางเป็นของดันลอปนะคะ ปี 20 สัปดาห์ที่ 40 นะคะ ตัวยางและตัวแม็กนะคะ เดิมจากโรงงานเลยนะ โช้คภายในตัวรถนะคะ ก็เป็นโช้คเดิมๆเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ นี่ มีให้ลูกค้าเลือกนะคะ หลากหลายและหลายคันเลยนะคะ ถัดมานะคะสำหรับคันด้านขวามือ คันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคันที่เป็นเครื่อง 2.8 นะคะ ทะเบียน 1ขอไข่นอหนู 7884 นะคะ คันนี้ก็เป็นป้ายกรุงเทพเช่นเดียวกัน ถ้าคันเมื่อสักครู่นี้เลขไมล์200 นะ 200 นิดหน่อยนะคะ นี่ ถ้าตัวนี้นะ ราคาอยู่ที่ 1,650,000 บาทนะคะ ได้ปี 2020 เลขไมล์อยู่ที่ 200 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ พร้อมกับตัวเครื่องยนต์นะคะ ที่เป็นตัวดีเซล นี่ บอกเลยว่าเรามีรถให้ลูกค้าเลือกเยอะมากเลยนะคะ คันที่ 3 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ 2ขอไข่ดอชดา 6577 นะ นี่โฉมเขาเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ สภาพสวยๆเดิมๆ ต้องแนะนำคันนี้เลย คันนี้นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 3,200 กิโลเมตรนะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 1,600,000 1,600,000 เท่านั้นนะลูกค้าขา นี่สำหรับคันนี้ก็ลูกค้าที่อยากได้รถที่ราคาถูกลงมาหน่อยนะคะ แต่ว่าไม่ซีเรียสเลขไมล์ถ้าถามว่าไมล์ 3,000 น้อยไหมน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าตัวรถนะคะมีในส่วนของตัว warranty ศูนย์อยู่นะคะ ให้กับลูกค้านะใช้ได้อีกหลายปีเลยนะคะ เข้ามาเลือกรถมาดูรถที่เพชรยนต์ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีรถให้ลูกค้าแบบ มา test ขับได้มาทดลองแบบ ดูภายในภายนอกได้ ดูห้องเครื่องทุกอย่างได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้หน้าโฉมนี้นะ เพราะว่าตัวรถนะคะ บอกเลยว่าเป็นรถที่หายากมาก แล้วก็เป็นที่ต้องการในท้องตลาดมาก ๆเลยนะคะสำหรับตอนนี้นะ นี่ ถัดมานะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Fortuner Legender เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.4 นะ ถามว่าแตกต่างกันยังไงนะคะ คันนี้จะไม่มีเรดาร์นะคะ ที่อยู่ตรงหน้าตัวรถ ทะเบียน 1ขอไข่ทอทง 3372 นะคะ แต่ว่าโฉมหน้าเขาอ่ะเหมือนกันเลยนะคะ คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 1,550,000 บาทนะคะ เป็นปี 2020 ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 600 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นเครื่อง 2.4 นะสำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ถ้าถามว่าตัวรถคันไหนรุ่นไหนขายดีกว่ากันนะคะ ต้องบอกเลยว่า 2.4 เข้ามาไวไปไวมากนะคะ ลูกค้าขาเพราะว่าเป็นรถที่ต้องการ แต่ว่าถ้าลูกค้าใช้ขนของหรือว่ามีน้ำหนักท้วมเยอะนะคะ ต้องแนะนำเป็น 2.8 นะคะ เพราะว่า body เขาแล้วก็ตัวเครื่องจะทรงตัวได้เสถียรมากกว่า นี่ สำหรับอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้เลย Toyota Fortuner Legender นะคะ ปี 2020 เช่นเดียวกันนะคะ ทะเบียน 1ขอไข่ทอทง 3341 นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันเช่นเดียวกัน คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ 1,490,000 บาทนะคะ เป็นเครื่อง 2.4 เลขไมล์คันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นหลักพันอยู่เหมือนเดิม นี่ สภาพเดิมๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ต้องแนะนำเลย ที่เอิญโปรโมทไปนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกเยอะเลยนะคะ ลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ บริษัทตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพเข้ามาชมมาเลือกกันก่อนได้นะคะ เพราะว่าเข้ามานะคะมา test ขับมาทดลองได้เลยนะคะ ติดต่อมาหาเอิญนะคะ ผ่านเบอร์โทร 097-169-3884 แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวแล้วก็ไลน์เดียวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ให้เอิญด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ มีเรื่องตรงไหนนะคะที่อยากสอบถามนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์คุยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ ก่อนจากกันกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ